ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel จอซ่านะครับช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองกันดีๆนะครับไวรัสกําลังระบาดอยู่บ้านรับชมสปอยหนังกันดีกว่าครับคุณผู้ชมโอเคภาพ,พยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้นะครับคือเรื่อง h ronicle หนังปี2012นะครับเกี่ยวกับเด็กหนุ่ม3คนที่ได้รับพลังเหนือมนุษย์มาโดยบังเอิญโดยมุมกล้องของเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นมุมกล้องแบบที่กําลังดูวิดีโอของคนอื่นถ่ายทํามานะเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเนี่ยไปฟังสปอยด้วยกันเลยครับ เรื่องเริ่มต้นที่แอนดูของเราครับเขาเพิ่งซื้อกล้องมาและตั้งแต่นี้ไปเนี่ยเขาจะนำมันมาถ่ายทุกอย่างโดยเขากำลังตั้งกล้องวิดีโอถ่ายในห้องนอนในขณะนั้นพ่อเขาก็มาทุบป,ประตูบอกให้เขาเปิดประตูแต่แอนดูปฏิเสธเนื่องจากพ่อเขาเนี่ยกำลังเมาแล้วก็หัวเสียอยู่พ่อเขาก็โวยวายผ่านประตูว่ามึงไม่มีสิทธิ์มาบอกกูว่ากูเมา,เาแล้วก็ทุบป,ปึงป้งปึงป้งปึง้งปึ้งและพ่อเขาก็ยอมแพ้เดินหัวเสียออกไปครับเพราะแอนดูไม่ยอมเปิดประตูให้อยู่ดี แอนดูถ่ายให้เห็นแม่ของเขาที่สภาพร่อแร่จากโรคมะเร็งนะครับแต่เธอนั้นดูใจดีกับลูกชายและบอกเขาว่ากล้องสวยดีนะแล้วแมดญาติของแอนดูก็ขับรถมารับเขาไปโรงเรียนพร้อมกันแมดก็ถามแอนดูถึงกล้องหมายว่าเขาเนี่ยต้องถามเรื่องกล้องไหมคือดูเหมือนว่าแอนดูนั้นจะมีปัญหาในการเข้าสังคมแม้แต่กับญาติของเขาเอง ถึงแมทนั้นจะเป็นญาติและเพื่อนเพียงคนเดียวที่แอนดรูมีพอไปถึงโรงเรียนเนี่ยเขาก็ยังหลีกเลี่ยงที่จะเข้าโรงเรียนพร้อมกับแอนดรูครับโดยเขาให้แอนดรูลงจากรถก่อนและเขานั้นจะนั่งอยู่บนรถคอยสักพักแล้วค่อยตามลงไปแอนดรู Andrew ซึ่งได้กล้องมาใหม่เนี่ยเขาก็ถ่ายทุกอย่างจริงๆครับให้เห็นสภาพในโรงเรียนของเขากําลังอยู่ในช่วงเลือกตั้งประธานนักเรียนคนใหม่กันอยู่โดยมีสตีฟเด็กผิวสีเป็นหนึ่งในแคนดิเดต แอนดูเนี่ยมาถ่ายจุดที่เขานั่งกินข้าวเป็นประจำซึ่งขณะนั้นก็มีเชียรดเดอร์กำลังซ้อมกันอยู่ครับแล้วก็มีเชียรดเดอร์สาวคนหนึ่งเดินมาบอกเขาเนี่ยให้หยุดถ่ายมันดูจิตจิตยังไงก็ไม่รู้แล้วก็ตัดภาพมาที่ระหว่างที่แอนดูเนี่ยกำลังถ่ายไปเรื่อยเขาก็โดนแกล้งจากคนในโรงเรียนอีกครับเรียกได้ว่าชีวิตโคตรเศร้าเพื่อนก็ไม่มีโดนแกล้งแถมสาวๆเนี่ยยังรังเกียจเขาอีกหลังเลิกเรียนระหว่างนั่งรถกลับบ้านแมทก็ชวนเขาไปงานปาร์ตี้คืนนั้น ซึ่งตอนแรกเนี่ยแอนดรู Andrew ก็บอกว่าไม่ไปครับท่านผู้ชมคือคนแบบเขานั้นไม่ชอบไปงานปาร์ตี้อยู่แล้วแต่แมทก็พยายามโน้มน้าวเขาครับว่าเฮย้ยเรียนปีสุดท้ายแล้วไปเถอะแต่ขอแนะนํานะถ้าเกิดไปเนี่ยมึงเอากล้องไว้บ้านเถอะแม่งดูประหลาดมากหลังจากแยกกับแมทมาถึงแถวบ้านแอนดรู Andrew เนี่ยก็ยังโดนพวกแว้นแถวบ้านรังแกอีกเขากลับมานั่งดูสิ่งที่ตัวเองถ่ายทําไว้ครับแล้วพ่อเขาเนี่ยก็เปิดประตูเข้ามาในห้องตบเกนแตกครับไปหนึ่งดอกเพีย้ยหัวทิ่ม คือด้วยความโมโ oh หตั้งแต่เช้าครับพ่อบอกว่าถ้าสั่งให้เปิดประตูมึงก็ต้องเปิดเข้าใจบอกบบบอกว่าเขาเป็นเด็กที่มีปัญหามากทีเดียวแอนดรูเซ็งเซงก็เลยลองไปปาร์ตี้กับแมดดูแมดก็บอกให้แอนดรูเนี่ยไม่ต้องมาตามติดเขามากไปหาเบียรกินไปคุยกับคนอื่นบ้างแอนดรูถ่ายไปเรื่อยก็ไปเจอเคซี่สาวผมบลอนที่ชอบการถ่ายวิดีโอเช่นกัน เธอเข้ามาทักแอนดูแล้วบอกเขาว่าเธอกําลังถ่ายไปทําบล็อกอยู่และแมทก็เข้ามาจีบเธอครับแต่ก็แห้วรับประทานเธอไม่ได้สนใจแมทเลยแอนดูซึ่งถ่ายไปเรื่อยๆเนี่ยก็ไปถ่ายสาวที่กําลังเต้นอยู่ก็เลยโดนแฟนของเธอเข้ามาหาเรื่องและเอาน้ําสาดแถมยังถุยน้ําลายใส่แอนดูอีกทั้งวันมีแต่เรื่องสวยๆครับแอนดูก็เลยมานั่งร้องไห้คนเดียวอยู่ข้างนอกแล้วสตีฟหนุ่มป๊อปปูล่าที่ลงสมัครประธานนักเรียนก็เข้ามาเรียกให้เขาเนี่ยไปถ่ายวิดีโออะไรบางอย่างกับแมทหน่อย พวกเขาเนี่ยเจอหลุมประหลาดซึ่งส่งเสียงดังประหลาดๆออกมาครับโดยความเมาแล้วก็ความคึกขนองแมดและสตีฟก็เลยกระโดดลงไปในหลุมนั้นโดยแอนดูก็ตามลงมาอย่างกล้ากล้ากลัวๆบอกให้เพื่อนๆทั้งสองเนี่ยกลับกันเถอะพวกเขา3คนไปเจอวัตถุประหลาดขนาดใหญ่สีฟ้า,ฟาเรืองแสงอยู่แล้วมันก็เปลี่ยนเป็นสีแดงพร้อมกับที่พวกเขานั้นอยู่ๆก็เลือดกำเดาไหลแล้วภาพก็ตัดไป หลายวันหลังจากนั้นแอนดรูได้กล้องใหม่มาถ่ายต่อคือตอนนั้นเนี่ยกล้องมันพังไปแล้วพวกเขา3ามคนมาที่สนามหญ้าครับสตีฟและแมตต์ปาบอลใส่กันเพื่อทดสอบอะไรบางอย่างซึ่งต่างฝ่ายต่างก็ปาอัดหน้าอีกฝั่งหนึ่งมาที่แมตต์กับแอนดรูบ้างปาเข้าไปครับแอนดรูนั้นเมฟกว่าเพื่อนเพื่อนทั้งสองเขาหยุดบอลเอาไว้ได้ด้วยพลังจิตแต่การใช้พลังนั้นก็มีผลข้างเคียงทําให้เลือดกําเดาไหลออกมาแล้วพวกเขาก็ทดสอบการใช้พลังนั้นไปเรื่อยๆ โดยที่แอนดูนั้นสามารถทําได้ดีกว่าเพื่อนๆทั้งสองเสมอซึ่งหลังจากนั้นพวกเขาทั้ง3คนก็กลับไปที่หลุมนั้นกันใหม่แต่ปรากฏว่ามันพังลงไปแล้วระหว่างที่กําลังนั่งรถกลับอยู่นั้นสตีฟก็บอกกับแอนดูว่าการถ่ายวีดีโอตลอดเวลาเนี่ยมันแปลกๆนะเวย้ยมันเหมือนมีอะไรบางอย่างเนี่ยมากั้นระหว่างแอนดูกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งแอนดูเนี่ยก็บอกว่าไม่รู้สินั่นมันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาต้องการก็ได้แล้วพวกเขาเนี่ยทั้งสองคนก็เปิดใจแชร์เรื่องครอบครัวของตัวเองกันบ่งบอกว่าพวกเขานั้นได้สนิทกันไปอีกขั้นหนึ่งตัดภาพมาที่3มหนุ่มแมทนั้นคิดว่าพลังของพวกเขาเนี่ยกำลังจะแข่งขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนยิ่งใช้พลังก็ยิ่งพัฒนาขึ้นพวกเขาก็เลยใช้พลังเล่นไปเรื่อยแกล้งคนในซูปเปอร์มาร์เกต็ตแกล้งสาวเซริร์หรือแม้กระทั่งเคลื่อนย้ายรถเนี่ยไปจอดที่อื่นให้เจ้าของรถมันงงเล่น ซึ่งนั่นก็ส่งผลทําให้เลือดกําเทาของสตีฟไหลออกมาเยอะทีเดียวพวกเขาทั้ง3คนเนี่ยอยู่ด้วยกันบ่อยมากขึ้นสนิทกันมากขึ้นมาวันหนึ่งในขณะที่กําลังนั่งอยู่รถกัน3คนเนี่ยก็มีรถขับมาตามหลังบีบแต่ใส่พวกเขาแบบกวนตีนกวนตะีน่ะแอนดรูก็เลยจัดการแรงไปหน่อยครับทำให้รถคันนั้นเนี่ยตกลงข้างทางพวกเขาทั้ง3คนก็เลยหยุดรถแล้วสตีฟกับแมทก็ลงไปช่วยคนขับขึ้นมา หลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยแมดกับสตีฟก็หัวเสียกับสิ่งที่แอนดรูทำโดยที่แอนดรูนั้นกับถามพวกเขาว่าไม่เข้าใจโกรธอะไรกันนักหนาะแมดก็บอกว่าเขาเนี่ยเล่นแรงเกินไปทําให้คนต้องเข้าโรงพยาบาลดังนั้นแมดก็เลยตั้งกฎขึ้นมาว่าห้ามใช้พลังกับสิ่งมีชีวิตห้ามใช้ตอนโกรธ แล้วก็ไม่ควรใช้ในที่สาธารณะด้วยซึ่งแอนดูนั้นไม่ค่อยเห็นด้วยแต่ก็ยอมทําตามที่แมทกับสตีฟตกลงกันวันถัดมาเนี่ยสตีฟส่งมเมสเซจมาเรียกพวกเขาทั้งสองคนให้มาหาซึ่งมาถึงตอนแรกก็ไม่เจอสตีฟครับแต่พอเงยหน้าขึ้นไปเท่านั้นแหละสตีฟกาลังลอยอยู่บนฟ้าแล้วแมทกับแอนดูก็พยายามฝึกที่จะลอยขึ้นไปบ้าง โดยแม์นั้นต้องใช้ความพยายามเยอะหน่อยในขณะที่แอนดูเนี่ยสามารถลอยขึ้นไปได้อย่างไม่ยากเย็นหลังจากฝึกจนเชี่ยวชาญพวกเขาทั้ง3คนก็เหาะเล่นกันเลยเล่นอเมริกันฟุตบอลบนฟ้ากันอีกด้วยแล้วทันใดนั้นก็มีเครื่องบินบินผ่านพวกเขาทําให้สตีฟน็อกหมดสติไปและแอนดูจอมพลังก็ช่วยชีวิตสตีฟไว้พวกเขาเนี่ยบินลงมาจอดที่สนามหญ้าโดยสตีฟนั้นหลังรอดชีวิตมาได้ก็เข้ามาขอบคุณและกอดแอนดูไว้อย่างบ้าคลั่ง คืนนั้นพวกเขานอนด้วยกันที่บ้านสตีฟและแมทก็บอกว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาซึ่งอีกสองคนก็เห็นด้วยครับพวกเขาเนี่ยตกลงกันว่าจะบินไปรอบโลกหลังเรียนจบโดยที่แอนดูเสนอว่าเขาเนี่ยสนใจอยากจะไปเที่ยวทิเบตเพราะมันดูเป็นธรรมชาติและสงบดีซึ่งแมทกับสตีฟก็โอเคไปด้วย ตัดภาพมาที่บ้านของเคซี่บล็อกเกอร์สาวเล่นกล้องแมดนั้นมาจีบเธอที่บ้านคือดูเหมือนว่าเขาทั้งสองคนเนี่ยอาจจะเคยปิ๊งกันมาก่อนแต่เลิกลากันไปแมดเลยกลับมาจีบเธออีกรอบด้านสตีฟกับแอนดูก็นั่งชิลอยู่บนดาดฟ้าตึกคุยกันสตีฟเนี่ยชวนแอนดูไปเล่นโชว์ในงานโรงเรียนกับเขาซึ่งตอนแรกแอนดูก็ไม่อยากไปแต่สตีฟก็โน้มน้าวเขาจนได้ก่อนจะไปออกรายการคืนนั้นแอนดูก็ใส่สูตรที่สตีฟให้ยืมไปให้แม่ของเขาดู แม่เขาก็ดีใจที่เขานั้นได้มีเวลากับเพื่อนมากขึ้นแต่กลับกันพ่อขี้เมาของเขานั้นกลับอารมณ์เสียใส่เขาและคิดว่าแอนดูเนี่ยกำลังปกปิดอะไรบางอย่างอยู่มาถึงงานโรงเรียนเด็กคนอื่นๆก็ขึ้นไปร้องเพลงบ้างเต้นโชว์บ้างแต่แอนดูกับสตีฟนั้นโชว์เหนือกว่านั้นครับสตีฟเนี่ยเป็นขวัญใจของนักเรียนคนอื่นอยู่แล้ว แอนดูที่ไม่มีใครรู้จักเขาเลยและไม่คิดว่าเขาจะทําอะไรได้แอนดูนั้นกับโชว์มายากลทําให้คนทั้งรุ่นตื่นเต้นมากทีเดียวรวมถึงเดินโชว์บนสลิงพร้อมกับเล่นจักรกลงนนั้นได้อีกด้วยกลายเป็นดาวเด่นของค่ําคืนนั้นไปเลยคืนนั้นเขา3ามคนได้ไปปาร์ตี้กันต่อโดยที่แอนดูดาวเด่นเนี่ยก็มีสาวผมแดงมานูเนียด้วยครับ ด้านแมดกับเคซี่ก็ไปได้สวยเช่นกัน Casey, Matt, เคซี่ชวนแมดออกไปคุยกันที่อื่นแมดก็เลยฝากกล้องเอาไว้ที่สตีฟสตีฟนั้นจะไปแกล้งแอนดูที่กําลังไปเปิดซิงกับสาวผมแดงอยู่แต่พอมาถึงนั้นสาวผมแดงกลับเดินออกจากห้องไปอย่างหัวเสียและสตีฟก็เข้ามาพบว่าแอนดูนั้นกําลังลุกลี้ลุกลนอยู่ดูแล้วน่าจะกําลังเข้าได้เข้าเข็มอยู่แต่ดันอ้วกแตกใส่สาวเสียก่อนสตีฟด้วยความเมาก็เลยมองเป็นเรื่องตลกหัวเราะย่อเขา พยายามบอกเขาว่าไม่เป็นไรเป็นเรื่องปกติเว้ยแต่แอนดรูด้วยความขายหน้าก็โมโหที่เพื่อนของเขามองว่ามันเป็นเรื่องตลกแล้วก็ไล่เขาออกไปซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยแอนดรู Andrew ก็เริ่มเปลี่ยนไปเขาเห็นแมงมุมอยู่ในห้องแล้วก็ใช้พลังจิตฉีกร่างแมงมุมออกเป็นชินช้นๆตัดมาที่พ่อของแอนดรูเขานั้นพบว่าแอนดรูเนี่ยมีกล้องราคาแพงในขณะที่พ่อเนี่ยประสบปัญหาเรื่องการเงินก็เลยเรียกแอนดรูมานั่งดา่าทั้งว่าเรื่องสตีฟกับแมทเนี่ยไม่ใช่เพื่อนของเขา ว่าเขาว่าเป็นความอับอายโวยว่าเขาใช้เงินส่งเสียแอนดูไปเรียนและรักษาแม่แต่แอนดูก็เถียงเขาว่ามันเป็นโรงเรียนรัดไม่ต้องเสียค่าเรียนโวยอีกสักทาให้พ่อของเขาโมโหแล้วก็ลงไม้ลงมือกับเขาแต่แอนดูที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ก็ซัดไม่ยั้งเช่นกันใช้พลังจับพ่อทุ่มไปเลยตัดมาทางด้านแมดกับเคซี่ที่โจ๊พึมพึ่มกันเรียบร้อยแมดนั้นมีเลือดก,กำเดาไหลออกมาจากการที่แอนดูเริ่มควบคุมพลังไม่อยู่แล้ว คือเหมือนพลังของทั้ง3คนนั้นเชื่อมกันอยู่นั่นเองแอนดู Andrew หลังจากเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็บินขึ้นไปบนฟ้าท่ามกลางสภาพอากาศที่มีพายุอยู่สตีฟบินขึ้นมาหาแอนดูบนท้องฟ้าเขารู้ว่าแอนดูอยู่บนนี้เพราะว่าเขาเนี่ยเลือกกําเดาออกเช่นกันแล้วก็ได้ยินเสียงแอนดูด้วยแอนดู Andrew นั้นต้องการอยู่คนเดียวก็เลยไล่สตีฟออกไปซึ่งสตีฟเนี่ยเป็นห่วงเขาเห็นหน้าเขามีบาดแผลที่ทะเลาะกับพ่อด้วยเลยชวนเขาลงไปแต่แอนดูนั้นยืนยันจะให้หยุดคุย ไม่ต้องมาทำเป็นห่วงก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกันซะหน่อยสตีฟก็พยายามดึงสติเขาว่าพวกเขาเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันอยู่นะสตีฟไม่ยอมลงไปง่ายๆแล้วแอนดูเนี่ยซึ่งควบคุมสติไม่ได้แล้วก็ใช้พลังดึงสายฟ้ามาผ่าสตีดับกลางอากาศไปเลยแล้วก็ตัดภาพมาที่งานศพของสตีฟแมทมาคุยกับแอนดูคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะรู้เรื่องแน่ๆ เพราะการตายของสตีฟนั้นประหลาดไม่มีข่าวรายงานเรื่องฟ้าผ่าเลยแล้วสตีฟก็ไม่น่าจะขึ้นไปบนนั้นตอนกลางคืนท่ามกลางพายุอีกด้วยแต่แอนดูกลับบอกว่าเขาเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นแล้วก็บินหนีไปหลังจากนั้นแอนดูก็มาโรงเรียนตามปกติแต่เขานั้นกลับโดนล้อเลียนจากเรื่องในห้องวันนั้นกับสาวผมแดงจากทั้งเพื่อนๆของสาวผมแดงแล้วก็โดนเพื่อนผู้ชายกับแก๊งแซลทำท่าอู้คนที่ชอบบูลลี่เขานั่นเอง หลังจากนั้นแอนดูก็เริ่มใช้พลังแก้แค้นแล้วเขาใช้พลังถอนฟันของไอ้คนที่แซวเขาออกมาทันที3ซี่แอนดูนั้นเริ่มเข้าสู่ด้านมืดขึ้นเรื่อยๆเขาเริ่มคิดว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ล่าขั้นสุดและคิดว่าตัวเขานั้นไม่ควรรู้สึกผิดเมื่อใช้พลังจัดการกับคนที่อ่อนแอกว่าเหมือนสิงโตที่ฆ่ากินละมั่งแล้วก็ไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเหมือนคนไม่ได้รู้สึกผิดที่ตีมแมลงวันแล้วเขาก็บดรถโชว์ซะหนึ่งดอก แมดบินมาหาแอนดูที่บ้านแล้วโวยวายใส่เขาว่าทำไมทำแบบนั้นที่โรงเรียนซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็เริ่มสติแตกใส่กันแมดบอกให้แอนดูเนี่ยรู้จักควบคุมตัวเองด้วยด้านแอนดูก็ไล่แมดไปบอกว่าเลิกยุ่งกับเขาสักทีมึงทําอะไรกูมไม่ได้หรอกแล้วแมดก็สาวหมัดใส่ไปหนึ่งดอกแต่แอนดูนั้นใช้พลังหยุดเอาไว้ได้ซึ่งพลังของแอนดูก็แข็งแกร่งกว่าแมดเยอะแมดก็เลยถอยทับบินกลับออกไป อาการของแม่แอนดูก็ไม่ค่อยดีครับเขาเลยไปซื้อยาให้แม่แต่ด้วยความที่ราคายานั้นสูงมากทําให้เขาไม่สามารถซื้อยาให้แม่ได้แอนดูจึงเตรียมตัวออกไปป้นแทนโดยเหยื่อกลุ่มแรกคือแว่นแถวบ้านของเขาถึงแม้ว่าแอนดูเนี่ยจะใส่หน้ากากปอมแล้วแว่นพวกนั้นก็รู้อยู่ดีว่าเป็นแอนดูพวกเขาไม่กลัวแล้วก็ไม่ยอมส่งเงินให้ก็เลยโดนแอนดูจัดหนักจัดการรวดทั้ง4คนปลิวว่อนแล้วแอนดูก็ฉกเงินของพวกเขามาแต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะไปซื้อยาให้แม่ เขาจึงไปปล้นในปั๊มน้ํามันแทนใช้พลังเหมือนเดิมแต่เจ้าของร้านเนี่ยดันมีปืนลูกซองเขาว,วิ่งตามออกมาแล้วแอนดูเนี่ยก็หันไปใช้พลังปัดปืนออกไปทําให้ปืนลั่นไปโดนถังน้ามันเข้าตูม้มเดียวแรงระเบิดซัดทั้งเจ้าของร้านแล้วไฟคลอกแอนดูบาดเจ็บหนะักหลังจากนั้นแอนดูได้ถูกนำส่งโรงพยาบาลโดยที่มีตำรวจคอยเฝ้าอยู่ด้านนอกพ่อเขาก็มาหาตอนแรกเนี่ยก็ร้องไห้เสียใจเขาบอกว่าแม่ของแอนดูนั้นตายแล้ว ซึ่งเขาไม่ได้อยู่ดูแลเธอเพราะไปตามหาแอนดรูอยู่แล้วพ่อเขาก็เริ่มโทษแอนดรูว่าเป็นความผิดของมึงแม่มึงตายแล้วได้ยินไหมมันเป็นความผิดของมึงแอนดรูลืมตาขึ้นมาแล้วคว้าแขนของพ่อแล้วหน้าต่างก็ระเบิดขึ้นตู้มตัดมาทางด้านแมทที่กำลังฉลองวันเกิดของญาติกับเคซี่อยู่เขาก็เลื่อนก,กำเดาออกเขาได้ยินเสียงจากทางฝั่งแอนดรูและรู้ว่าน่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแล้วเขาก็เลยรีบขับรถเข้าไปในเมืองหาแอนดรูพร้อมกับเคซี่ ซึ่งในเมืองนั้นก็วุ่นวายมากแมทมาถึงโรงพยาบาลสภาพห้องของแอนดูข้างบนนั้นก็ระเบิดมีควันออกมาเขาเห็นแอนดูแหกปากโวยวายลอยอยู่ข้างบนแล้วก็ทิ้งล่างพ่อของเขาลงมาแมทเห็นดังนั้นก็เลยบินขึ้นไปรับร่างของพ่อแอนดูแล้วอุ้มมาวางไว้แบบปลอดภัยที่พื้นเคซี่เห็นดังนั้นก็สติแตกไปเลยว่านี่มันเรื่องอะไรกันเฮ้ยทำได้ยังไงวะ พวกเขาขับไปตามหาแอนดูต่อระหว่างทางเฮลิคอปเตอร์ก็ตกลงมาโดนแอนดูซัดล่วงลงมาแล้วแอนดูก็ดึงรถของพวกเขาขึ้นไปยังหอคอยดึงกระจกรถด,ดึงแมดออกไปแล้วก็ปล่อยให้รถของเคซี่เนี่ยตกลงไปแมดหลบออกมาจากแอนดูได้แล้วก็ช่วยชีวิตของเคซี่ไว้ให้เธอรอยอยู่ด้านล่างส่วนตัวเขานั้นจะขึ้นไปจัดการกับแอนดูก่อนแมดขึ้นมาบอกให้แอนดูหยุดแต่แอนดูนั้นสติหลุดไปไกลแล้วเขาโวยวายใส่แมดว่ามึงช่วยมันทำไม กูทิ้งมันลงไปมึงไปรับมันไว้ทาไมแมดก็พยายามบอกเขาให้ตั้งสติไว้ยังไม่สายเกินไปที่จะหยุดตอนนี้แอนดูก็ฟังไม่รู้เรื่องแล้วครับบอกว่าไม่ต้องมาสั่งกูแล้วเขาก็ลากรถทัวร์ขึ้นมาชนแมดอัดกับตึกไปเลยแมดนั้นก็บินกลับมาหาแอนดูลากแอนดูออกไปแล้วทั้งสองเนี่ยก็ซัดพลังจิตใส่กันรัวๆกระเด็นมาจนถึงกลุ่มฝูงชนตำรวจซึ่งมาล้อมเอาไว้ได้ก็เล็งปืนไปที่แอนดูแล้วบอกให้เขายอมจำนนซะ แต่แอนดูเนี่ยมาไกลเกินกว่าที่เขาจะถอยแล้วเขาหยุดกระสุนไว้ได้ทั้งหมดแล้วซั์ตำรวจปลิวทั้งกองแอนดู <Andrew S 2> ก็เบ่งพลังทำลายตึกรอบๆโดยมีคนโดนลูกหลงไปด้วยแมทก็บอกให้แอนดูหยุดแต่เขาเนี่ยหูดับไปแล้วทางเลือกสุดท้ายครับแมทก็เลยต้องใช้พลังดึงหอกของลูกปั้นเสียบทะลุตัวแอนดูดับคาที่แล้วแมทก็บินหนีตำรวจไป หลังจากนั้นแมดก็มายังทิเบตรพร้อมกับกล้องของแอนดูเขาพูดกับกล้องเสมือนว่าเขานั้นกําลังคุยกับแอนดูอยู่ว่าเขาขอโทษที่ต้องทําแบบนั้นเขารักแอนดูแล้วสัญญาว่าเขาเนี่ยจะใช้พลังในทางที่ดีและจะหาคําตอบให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในหลุมนั้นเขาจะทําเพื่อแอนดูและสตีฟแล้วแมดก็แพนกล้องไปยังวัดในทิเบตและบอกกับแอนดูว่าเฮ้ยนายมาถึงแล้วนะลาก่อนแอนดูแล้วเขาก็บินจากไปจบครับผม โอเคถ้าดูมาจนถึงตอนนี้ก็คือคุณดูจนจบคลิปเลยนะครับพูดคุยกันได้นะครับว่าคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าสถานการณ์โควิดที่ไทยจะดีขึ้นนะครับ